ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง กลับมาอีกแล้วจ้ะ กับ Time to be Happy Channel by เล็กสวีเดนจ้ะพี่น้องจ้ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 1 ทุ่มแล้วจ้ะพี่น้อง 1 ทุ่มของสวีเดนจ้ะ เล็กกำลังเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวจ้ะพี่น้อง กินข้าวแลงจ้ะพี่น้องจ้ะ พากันกินข้าวแลงกันยังน้อพี่น้องจ้ะ มาถ่ากินก๋วยเตี๋ยวนำเล็กเด้อ ก๋วยเตี๋ยวกะเฮ็ดสูตรของเล็กล่ะจ้ะ เฮ็ดง่ายๆจ้ะพี่น้อง เดี๋ยว อุ้ย เดี๋ยวก่อนสิไปกินข้าว ก่อนสิไปกินก๋วยเตี๋ยวจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเล็กสิมาเว้าเรื่องสั้นเรื่องยาว เรื่องสั้นเรื่องยาว ยาวหรือสั้นดี สั้นหรือยาวดี มันสิมีข้อแตกต่างกันจ้ะพี่น้อง เล็กสิมาเว้าเรื่องสั้นยาวจ้ะพี่น้อง <laughs> ตามหัวข้อจ้ะ ตามหัวข้อสั้นหรือยาวดีกว่ากันจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวถ้ามาฟังจ้ะ เดี๋ยวเล็กกำลังต้มน้ำซุปอยู่จ้ะพี่น้อง ถ้ากินข้าวพร้อมกัน เดี๋ยวก่อนสิกินข้าวต้องมาโม้ก่อน ต้องมาโม้เรื่องสั้นเรื่องยาวก่อน อันใดดีกว่ากันเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ ถ้าฟังเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ น้ำก๋วยเตี๋ยวกำลังหอมแล้วจ้ะ เจียวกระเทียม ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง กลับมาแล้วจ้ะ เดี๋ยวเฮามาเข้าเรื่องสั้นเรื่องยาวเนาะจ้ะพี่น้อง เรื่องสั้นเรื่องยาวคือจั่งไอ้เล็กเว้าไว้ล่ะจ้ะ เรื่องสั้นเรื่องยาวเล็ก เรื่องสั้นเรื่องยาวนี่เล็กหมายถึงคลิปเนาะจ้ะ คลิปสั้นคลิปยาวเนาะจ้ะพี่น้อง คลิปสั้นคลิปยาวที่แบบว่ามันแตกต่างกันตรงไหนเนาะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเล็กก็สิมาเว้าส่ำที่เล็กฮู้เนาะจ้ะ ส่ำที่เล็กฮู้นะจ้ะ เริ่มจากคลิปสั้นเนาะจ้ะพี่น้อง เริ่มจากคลิปสั้นมันก็สิคล้ายๆว่า หนึ่ง คลิปสั้น คลิปสั้นมันก็อาจสิเฮ็ดให้มันบ่น่าเบื่อ หนึ่งบ่น่าเบื่อ หนึ่งบ่น่าเบื่อ มันก็อาจสิเฮ็ดให้คล้ายๆว่าพี่ๆน้องๆเฮาบางคนอาจสิบ่มีเวลาถึงขนาดสิมาเบิ่งวิดีโอเจ้าจบถึงขนาดนั้นเนาะจ้ะพี่น้อง มันก็เป็นผลดี ผลดีและผลเสียจ้ะ ผลดีและผลเสียของการเฮ็ดคลิปเนาะจ้ะพี่น้อง เฮ็ดคลิปสั้นนะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าร้อยทั้งร้อยมันก็ต้องมีอยู่แล้วล่ะจ้ะพี่น้อง ร้อยทั้งร้อยทุกคนก็ต้องมีคลิปทั้งคลิปสั้นคลิปยาว มันบ่มีผู้ใดที่ว่าสิไปจำกัดว่า โอเค เราต้องทำ 10 นาทีขึ้นไปนะ ประมาณนี้ มันบ่มีจ้ะพี่น้อง มันก็สิอยู่ประมาณ แล้วแต่บางคลิป แล้วแต่เนื้อหาเนาะจ้ะพี่น้อง มันก็เนื้อหาบางคนอาจสิสั้นๆจ้ะพี่น้อง แล้วก็ดึงดูดให้คนมาติดตามเนาะจ้ะพี่น้อง แค่เบิ่งนิดเดียว สาระมันมีเนื้อหาที่ว่า โอเค ปิ๊งเลยประมาณนี้ แล้วก็มันสามารถดึงดูดให้คนที่แบบว่ามาเบิ่งคลิปแล้วก็อยากติดตามเฮาต่อๆไปนะจ๊ะพี่น้อง <coughs> เล็กขอโทษจ้ะพี่น้อง แล้วก็คลิปยาวว่าติจ้ะพี่น้อง คลิปยาวนี่ก็ดี ดีหยังว่าติจ้ะพี่น้อง มันคล้ายๆ ว่า มันดีในภายภาคหน้าเนาะจ้ะพี่น้อง เอาเล็กยกตัวอย่างของพี่ๆ น้องๆ เฮาที่ว่าผ่านกฎไปแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง ผ่านกฎไปแล้วที่ว่ามีสร้างรายได้มาแล้ว แล้วก็มีโฆษณา มีโฆษณาเข้ามาในคลิปนะคะจ้ะ มันสิเป็นประมาณคล้ายๆ ว่า ถ้าคนเฮ็ด 10 นาทีขึ้นไปเนาะจ้ะพี่น้อง บางคนอาจสิฮู้เนาะจ้ะพี่น้อง บางคนอาจสิบ่ฮู้ แต่ว่าเล็กก็ออกมาเว้าจ้ะ ออกมาเว้าเพื่อบางคนบ่รู้เนาะจ้ะพี่น้อง เพื่อบางคนบ่รู้จ้ะ 10 นาทีนี่สำหรับคนที่แบบว่าผ่านกฎไปแล้ว มีโฆษณาเข้ามาสร้างรายได้แล้วเนาะจ้ะพี่น้อง หนึ่งมันดี มันดีจั่งหนึ่งแม่นบ่จ้ะพี่น้อง มันดีอยู่จ้ะ เพราะว่า 10 นาทีมันสามารถให้โฆษณาแทรกเข้ามาในคลิปคลิปนั้นได้หลายโฆษณาจ้ะพี่น้อง เพราะว่า YouTube หลักเลย YouTube หลักเลยนะ คือแบบว่ารายได้มาจากโฆษณาเด้อจ้ะพี่น้อง รายได้หลักของการทำ YouTube ได้มาจากโฆษณาจ้ะพี่น้อง โฆษณา ถ้าสมมุติเฮ็ด 10 นาทีขึ้นไปเนาะจ้ะพี่น้อง 10 นาทีขึ้นไป โฆษณาเขาสิเข้ามาเลยสองสาม สองสาม ประมาณสองสามเนาะจ้ะพี่น้อง สองสามโฆษณาเขาสิอันนี้เข้ามาเลย แต่ว่าบางคนอาจจะรู้ว่าเลือกได้เนาะจ้ะ เลือกได้ว่าสามารถสิให้โฆษณามันอยู่ต้นหรือท้ายหรือกลางเนาะจ้ะพี่น้อง ต้นอยู่ท้ายหรือกลางประมาณนี้ แล้วแต่เจ้าของของ channel นั้นๆ เนาะจ้ะพี่น้อง สามารถเลือกได้จ้ะ แล้วก็สำหรับคลิปสั้นเนาะจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปสั้นที่บ่ถึง 10 นาที มันก็สิมีแค่โฆษณาเข้ามาแค่คล้ายๆ ว่าโฆษณาเดียวจ้ะพี่น้อง โฆษณาเดียวที่แบบว่าถ้าบ่ถึง 10 นาทีเนาะจ้ะพี่น้อง ถ้า 10 นาทีมันก็สิสามารถเข้ามาได้สองสาม นั่นล่ะจ้ะพี่น้อง มันก็เลยกลายเป็นว่ามันมีผลดีและผลเสีย ผลดีของคลิปสั้นนี่ก็คือคล้ายๆ ว่าเฮ็ดสาระ เฮ็ดอิหยังก็สาระสามารถดึงดูดคนที่สิเข้ามาติดตามเฮาได้นะจ๊ะพี่น้อง ได้ แต่ว่าในช่วงเวลาที่ว่าช่วงถ้าสมมุติเอาคิดช่วงการไกลเนาะจ้ะพี่น้อง คิดว่าโอเค ฉันสร้างรายได้แล้ว ฉันสามารถสร้างรายได้ในจุดนี้แล้ว แต่ว่าการสร้างรายได้ถ้าเจ้าเฮ็ดคลิปสั้น 10 นาที 5 นาที บ่แม่น 10 นาที 5 นาที หรือประมาณบ่ถึง 10 นาทีนะจ๊ะพี่น้อง มันก็บ่สามารถสร้างรายได้ได้หลาย เพราะว่ามันบ่มีโฆษณาเข้ามาหลายเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็เอาง่ายๆจ้ะพี่น้อง เอาง่ายๆจ้ะ คล้ายๆว่าโฆษณาเข้าหลายปานใด เฮาก็มีรายได้เข้ามาหลายปานนั้นจ้ะ หลายส่ำนั้นเนาะจ้ะพี่น้อง หนึ่งพร้อมจ้ะ สำคัญที่สุด สำคัญที่สุดเลยจ้ะพี่น้อง เล็กสิให้ความสำคัญที่สุดกับการเบิ่งคลิป เบิ่งคลิป เบิ่งคลิปแต่ละคลิปนี่จ้ะ ก็คือว่าพี่ๆน้องๆก็ฮู้เนาะ การที่ว่ามันมีโฆษณาขึ้นเนาะจ้ะ ได้รายได้จากโฆษณาจ้ะ หนึ่ง ถ้าสมมุติเฮาข้ามโฆษณาจ้ะพี่น้อง คล้ายๆว่า โอเค วิดีโอนี่ อุ้ย น่าติดตาม น่าติดตามสุดๆ อยากเบิ่ง อยากเบิ่ง แต่ว่าด้วยความที่อยากเบิ่งแล้ว กลับกลายเป็นว่ากดข้ามโฆษณาไปซะงั้นจ้าพี่น้อง มันก็เลยกลายเป็นผลเสียต่อคลิปวิดีโอ ต่อเจ้าของช่องช่องนั้นที่เจ้าสนใจนะจ้าพี่น้อง ที่เจ้าสนใจในการที่อยากเบิ่ง อยากติดตามเขา มันก็กลายเป็นที่แบบว่าเขาบ่มีรายได้ในจุดนั้น ทั้งๆที่การเฮ็ด YouTube นี่ถามว่าสิได้แต่ละคลิปละคลิป มันบ่แม่นง่ายเนาะจ้ะพี่น้อง ได้สิมาตัดต่อ ได้สิมาคิดคอนเทนต์จ้ะพี่น้องจ้ะ มันก็คือ เอาง่ายๆ ในมุมมองของเล็กเนาะจ้ะ มุมมองของเล็ก เล็กบ่ได้หมายความว่าพี่ๆน้องๆ บ่ได้หมายความถึงผู้ใดเนาะจ้ะพี่น้อง แต่สำหรับเล็กนี่ เล็กคิดถึง เล็กฮู้ซึ้งเลยจ้ะ การเฮ็ดคลิป เฮ็ดวิดีโอ มันบ่ได้เฮ็ดง่ายๆ มันเฮ็ดมาแล้วต้องมาตัดต่อ เสร็จคลิปนี้แล้วต้องสร้างคอนเทนต์ คิดคอนเทนต์ว่าสิเฮ็ดคอนเทนต์ใด สิให้คนที่เข้ามาเบิ่งเฮานี่บ่เบื่อ บ่หน่ายนะจ๊ะพี่น้อง แล้วก็เล็กก็เลยมาคิดว่า เออ เอา เบิ่งไป ถึงสิมีโฆษณาเข้ามา โอเค โฆษณานั้นๆ สมมุติเล็กอยู่ประเทศนี้เนาะจ้ะพี่น้อง เล็กอยู่ประเทศสวีเดนเนาะจ้ะพี่น้อง โฆษณานั้นๆ ก็สิเป็นโฆษณาของประเทศของนั้นๆ จ้ะพี่น้อง <laughs> ของประเทศของประเทศนั้นๆ จ้ะพี่น้อง สมมุติฟินแลนด์ อิตาลี นอร์เวย์ ประเทศไทย <laughs> ประเทศไทยเฮาจ้ะ มันก็สิมีโฆษณาต่างๆ เข้ามาแต่ละของประเทศนั้นๆ ฝรั่งเศส สโลวาเกีย หรือแล้วแต่เนาะจ้ะพี่น้อง เป็นไปตาม เป็นไปตามแต่ละประเทศเนาะจ้ะ แต่เล็กก็เลยมาคิดว่า เอ๊ะ มันมีโฆษณาเข้ามา ช่วงที่เบิ่งโฆษณา เล็กสามารถฟังได้ ฟังคล้ายๆ ว่าเรียนไปนำ เรียนภาษาไปนำ แล้วก็เรียนรู้ไปนำว่าภาษานี้ ภาษานี้มัน เขาเว้าเรื่องอิหยังกันนะจ้ะพี่น้อง มันก็เลยเฮ็ดให้เล็กบ่เบื่อกับการที่เบิ่งโฆษณานะจ้ะพี่น้อง มันเป็นจั่งซั้นจ้ะพี่น้อง เล็กมาเว้า เล็กบ่ได้อวดเจ้าของ แต่นี่คือความคิดของเล็กเนาะจ้ะพี่น้อง แต่พี่ๆ น้องๆ เฮา เล็กบ่รู้เนาะว่าสิคิดจั่งใดเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเล็กก็เข้าใจการเฮ็ดยูทูบมันบ่ได้ง่ายเนาะจ้ะพี่น้อง การที่เป็นยูทูบเบอร์มันก็บ่ได้ง่ายจ้ะพี่น้อง แต่ว่ามันก็คือว่าล่ะเนาะจ้ะ ถ้าสมมุติได้เป็นยูทูบ ทุกคนบ่แค่ว่ายูทูบเบอร์แต่ก่อน เพิ่นก็คิดถึงเรื่องการสร้างรายได้เนาะจ้ะพี่น้อง การสร้างรายได้ ในเมื่อสร้างรายได้มาแล้ว มันเฮ็ดได้นิดเดียว มันเฮ็ดเงินได้นิดเดียว เพราะว่าคนที่เขามาเบิ่งข้ามโฆษณานะจ๊ะพี่น้อง มันก็เลยเป็นจั่งซั้นจ้า โอเคจ้าพี่น้อง <laughs> เล็กมาเว้า เล็กบ่ได้ให้ทุกคนคิดคือเล็กเด้อจ้ะ อันนี้คือความคิดของเล็กเนาะจ้ะ ความคิดของเล็ก เล็กคิดจั่งซี้ สไตล์ของเล็ก เล็กคิดจั่งซี้นะจ๊ะพี่น้อง จ้ะ นี่ล่ะจ้ะ เล็กก็เลยมาเว้าเรื่องสั้นเรื่องยาว เล็กอาจสิอธิบายบ่ค่อยอันนี้แหน่ แต่ว่าเล็กคิดว่าพี่ๆ น้องๆ เฮาอาจสิจินตนาการได้ว่าเล็กหมายถึงจั่งใดเนาะจ้ะพี่น้อง โอเคจ้ะพี่น้อง ได้เวลากินข้าวแล้วจ้ะ <laughs> ลมเข้าท้องแล้วจ้ะพี่น้อง โอเค เล็กสิกินก๋วยเตี๋ยวจ้ะพี่น้อง ต้มอันนั้นเสร็จแล้ว พ่อใหญ่เฮ็ดงานจ้ะ คู่อริเล็กเฮ็ดงานอยู่จ้ะพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวมากินก๋วยเตี๋ยวนำเล็กจ้ะพี่น้อง สไตล์เล็กล่ะจ้ะ เฮ็ดง่ายๆ กินง่ายๆ สไตล์เล็กสวีเดนจ้า โอเคจ้ะพี่น้อง จบคลิปไว้เพียงแค่นี้ <laughs> เล็กอาจสิบ้าๆ ไปแน่เด้อจ้าพี่น้อง บ่ต้องซีเรียส บ่ต้องซีเรียส บางทีก็ซีเรียสแน่ บางเทื่อก็สนุกสนานแน่ บ้าๆ บ้องๆ ไปเนาะจ้าพี่น้อง เฮ็ดชีวิตให้มีสีสัน ถึงสิทุกข์ส่ำใดก็เก็บไว้ในใจ ทุกสิ่งทุกอย่างเฮาต้องผ่านพ้นมันไปให้ได้นะจ้ะพี่น้อง แล้วก็กุมมือไปนำกันเนาะจ้ะพี่น้อง ผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้ วิกฤตที่เฮาฮู้ๆ เนาะจ้ะพี่น้อง เรื่องโรค เรื่องภัยไข้เจ็บนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง กะสู้ๆ ไปนำกันจ้า แล้วกะมากินก๋วยเตี๋ยวนำเล็กจ้ะ โอเคจ้าพี่น้อง บ๊ายบาย พ้อกันคลิปหน้า แต่ว่าอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้เล็กด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เล็กเฮ็ดคลิปออกมา ให้พี่ๆ น้องๆ เฮาเบิ่งอีกเนาะจ้ะพี่น้องจ้า บ๊ายบายจ้า